ที่ท่านผู้บัญชาการสรุปให้เนี่ย ก็จะเห็น ว่าเป็นกิจกรรมที่เราเริ่มนะครับ เราได้คิดกิจกรรมต่ออีกหลายอันนะครับ อันหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของการฝึกอบรมระยะสั้น ที่เราเรียกว่า upskill reskill อะไรต่างๆเนี่ยมหาลัยก็จะร่วมมือกับทางตำรวจไซเบอร์ เพื่อจัด สิ่งที่จำเป็นคอร์สที่จำเป็นสำหรับ ประชาชนทั่วไปจนถึงขั้นตำรวจด้วยกันเองนะครับผมคิดว่าพวกนี้เป็นเรื่องจำเป็นเราต้องเท่าทันกับอาชญากรทางไซเบอร์ เรื่องที่สองเนี่ย เราจะพยายามเอา คอร์สฝึกอบรมนั้นเนี่ยเก็บเป็น portfolio ให้ได้ แล้วก็สามารถมาต่อหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเรากำลังดำริจะร่วมกับทางตำรวจไซเบอร์กับทหารที่ดูเรื่องไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ย จะผลิตบุคลากรให้กับทั้งสองหน่วยงานนี้ ให้ทำวิจัย เป็นทีมที่คอยติดตามเทคโนโลยีคอยติดตาม เขาเรียกเทคนิคต่างๆเพื่อให้เท่าทันกับพวกอาชญากรไซเบอร์ เพราะฉะนั้นหลักสูตรพวกนี้เนี่ยเราก็จะขอจากรัฐบาลให้สนับสนุนก็จะเป็นทุนที่มาพัฒนาบุคลากรของท่านผู้บัญชาการแล้วก็ของด้านทหาร รวมทั้งหน่วยงานราชการอื่นๆผมคิดว่าถ้าทำมันนี้ได้ดี หลังบ้านเราก็จะ เข้มแข็งนะครับและรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับเราก็คุยกับนายร้อยตำรวจโรงเรียนนายร้อยตำรวจโรงเรียนเตรียมทหารเพื่อที่จะจัดการเรื่องเหล่านี้ อันนี้คือหน้าที่มหาลัยครับ